สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูน้องวัวเนาะเพื่อน น้องวัวทำอะไรเนาะสองตัวนี่ ไม่ได้ออกไปไหนเนาะวันนี้อยู่แต่แถวสวนเนาะ มีทั้งไก่มีทั้งวัวเพื่อนตรงนี้ หาน้ำกินหรือเปล่า ไม่มีที่เลี้ยงแล้วต่อไปนี่ต้องอยู่ในสวนแล้วเด้อน้องวัว ต้องอยู่ในสวนแล้วเนาะ เดินเล่นในสวนก็ใหญ่อยู่สวนตรงนี้ อืม ยืนเล่นยืนเล่นอยู่ริมบ้าน <laughs> ยืนเล่นสบายๆเนาะน้องวัวยืนเล่นสบายๆนี่ โอ้ ไก่ก็หากินอาหาร รอบๆครัวตรงนี้แหละ เจ้าของอยู่ข้างในวัวมายืนรออยู่ข้างนอกข้างนอกหน้าประตูเนาะ วัวเรียกหากันนะเพื่อนตรงนี้คอกวัวเยอะมากเพื่อน นั่น นี่แม่เรียกหาลูกแล้วลูกเรียกหาแม่อีก เป็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นนั่นเพื่อนสี่โมงแล้วตอนนี้ น้องวัวสองตัวอยู่หน้าบ้านนี่ เจ้าของเข้าไปข้างในวัวเรียกหาอยู่ ปล่อยวัวให้เดินในใน ในบริเวณสวนนั่นเพื่อนแต่วัวไม่ยอมไปวัวยืนรอเจ้าของอยู่ข้างหน้าประตูห้องอ๋อเปิดมาแล้วเจ้าของเปิดออกมาแล้วออกลบลบทางหน่อย อยากกินน้ำวัวอยากกินน้ำวัวอยากกินน้ำ อืมอยากกินน้ำแล้ว น้ำในครุก็มีนี่นี่น้ำในครุมีนี่ทำไมไม่กินนี่ นี่ ตักใส่ครุไว้ให้แล้วนี่ อยากกินอาหารบ่ ไก่ก็อยากกินอาหารวัวก็อยากกินเนาะ อาหารนี่ นี่ไก่ก็มาหาเนาะไก่เห็นเราเดินมาคิดว่าเราเอาอาหารมาให้เพื่อนที่เดินมาหาเลย เห็นใครก็นึกว่าเจ้าของนึกว่าคนเอาอาหารมาให้กินหมด โอ้เรียกหาอาหารแล้ววัวอยากกินแล้ว อืม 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 ยืนรออยู่สองตัวนี่
แม่ไอ้หนูน้อย
อืม ยืนรอหน้าประตูไม่ยอมออกไม่ยอมหลบ
มานี่มานี่
มาเร็ว นั่นยืนรออยู่ไม่ยอมออก
อ่า ก็มันหิวแล้วยังไม่ได้ให้ก่อน
หิวแล้วบ่โอ้ยืนรอไม่ยอมไปไหนเลยนี่ ทางเล่นเดินเล่นเยอะแยะเลยไม่เดิน ยืนรอเจ้าของอย่างเดียว <laughs> ไปแล้วเห็นเจ้าของมาแล้วเอาอาหารให้กินแล้ว วัวอยากกินอาหาร นั่นจะเข้าไปตามเข้าไปแล้ว <laughs> เจ้าของปิดประตูทัน วัวจะเข้าไปในห้องตามเจ้าของ <laughs> โอ้วัวตัวนี้เนาะ เลี้ยงวัวก็เลี้ยงเลี้ยงเหมือนเหมือนเลี้ยงหมาเลยเพื่อนเลี้ยงเหมือนเลี้ยงแมวเลย เดินตามเจ้าของอย่างเดียวเลยวันนี้ <laughs> โอ้ ลูกวัวตัวเล็กน่ารักเพื่อน น่ารักมากสองตัวนี้ จะเดินตามเจ้าของอย่างเดียวเลยทั้งวันเลย ยอมไปไหนยังเอาอาหารให้ไม่เสร็จยังปรุงอาหารให้ก่อน <laughs> เจ้าของยังปรุงอาหารยังไม่เสร็จเลยนั่นวิ่งตามเลยเพื่อนโอ้วิ่งตามไปแล้วไปกินแล้ว นั่นกินแล้ว ได้กินแล้วไก่ก็อยากกินด้วยนี่ โอ้ไก่จะแย่งวัวแล้ว ไก่จะแย่งวัวแล้วไก่จะแย่งลูกวัวแล้ว ไก่ก็หิวกินเหมือนกันโอ้กินทั้งไก่ด้วยทั้งวัวด้วย โอ้เนาะ ไก่อยากกินอาหารเหมือนกันเดี๋ยวอ้วนเหมือนวัวเด้อ <laughs> เออ นี่ ให้กินทุกตัวบ่หรือให้กินแค่ลูกวัวตัวสองตัวอาหารนอกนั้นกินหญ้าบ่ เอาสิตะโกนเวีย มีเวียเสียดสเมา
ไม่มีหรอกสิอ่ะ
บ่เอาสิต้องเอาเนาะ <laughs> พอตะเวียพอตะเวียมันเอาจำเห็น พอแต่มามายืนรอเนาะจำได้เนาะอืมก็เจ้าของเอาเข้าไปเอาอาหารข้างในข้างในบ้านเอาออกมาให้กินตรงนี้ยืนรอหน้าประตูบ้านเลยเพื่อนไม่ยอมไปไหนลูกวัวสองตัวนี้ เกือบจะเข้าไปตามเจ้าของแล้วเมื่อกี้ในบ้าน ได้อาหารกินแล้วตอนนี้กินไป ยืนเบียดกันกินอยู่นี่แหละ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันเด้อสองตัวนี้ สองพี่น้องลูกวัวสองตัวสองพี่น้อง อยากกินอาหาร มองกล้องก่อนเดี๋ยวไก่แย่งกินแล้วนู่นไก่แย่งกินแล้ว อ่า <laughs> ไก่แย่งกินแล้วเด้อรีบกินมัวแต่หันมามอง อ้าว ไก่แย่งกินแล้วมัวแต่หันมามองกล้อง อยากมองกล้องไก่ก็จะกินอาหารหมดก่อนเด้อนี่ ลูกแม่ไก่ตัวสีดำนี่อยากกินแย่งวัวกินแล้วเพื่อน แย่งวัวกินอาหารแล้ว โอ้ จะให้กินเฉพาะลูกวัวสองตัวเพื่อนอาหารเพราะว่าถ้าให้กินทุกตัวไม่พอเนาะเพื่อน เพราะว่า ให้กินรำเนาะสองตัวนี้ ตัวเล็กเนาะ ตัวใหญ่ก็ให้กินหญ้าให้กินฟางให้กินหญ้าธรรมดาเนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นฟางที่เก็บฟางเพื่อนนี่ ไว้ให้วัวตัวใหญ่กินเนาะแล้วก็หญ้า จะไปเกี่ยวหญ้าจากสวนที่อื่นมาให้กินเนาะวัวตัวใหญ่ตัวเล็กก็ให้กินรำกินอาหารไป เขาชอบกินอาหารเพื่อนชอบกินรำ ไก่ก็ไม่ไก่ตัวสีดำก็ยังรอกินเหมือนกันยืนกินด้วย กินกับวัวเนาะ วัวก็อาจจะทำหกนิดหนึ่งไก่ก็ยืนกินข้างนอกนี่ <laughs> ทั้งไก่ทั้งวัวเจ้าของวัวเลี้ยงไก่ด้วยเต็มไปหมดเลยตรงนู้นให้อาหารไก่แล้วนู่น ฝั่งนู้นเนาะให้อาหารไก่ นี่ ไก่ก็กินอาหารอยู่ตรงนู้นเพื่อนเนาะ กินอาหารอยู่ตรงนู้นไก่ โอ้ สวนก็จะกว้างนิดหนึ่งเนาะ แต่ลูกวัวไม่ยอมเดินไปไหนเพื่อนเดินเดินเดินรอแต่ อาหารจากเจ้าของตรงนี้แหละเนาะ นี่ กินไปกินไป ไก่แย่งแล้ว ไก่ก็คอยรอ ลูกวัวเผลอ <laughs> ทำหล่นออกมาจาก ที่ใส่อาหารก็ ถ้าหล่นออกมาข้างนอกก็ไก่ก็จะจิกกินนั่นเพื่อนอาหาร นี่ อ๋อ วัวบอกว่าเปิดประตูไม่ได้วัวจะเดินตามไก่ก็จะเดินตามด้วยเข้าไปในบ้าน อืมนั่น เปิดเผลอไม่ได้เปิดประตูแล้วจะเข้าไปตามเลย วัวก็จะเข้าไปข้างในตามด้วย จะเผลอไม่ได้เลยเข้าไปตามเลยแหละลูกวัวจะเดินเข้าไปตามเลย นี่ กินไปกินไป คนถ่ายคลิปก็ตากแดดร้อนจน <laughs> อืม รอดู อ๋อ กินแต่แต่ตีห้าบ่ ตีห้าร้องกินเลย โอ้ ให้กินกี่รอบวันนี้ เช้าเย็นเช้าเย็น ตีห้าเรียกกินเลยอืม นั่นเรียกกินอีกแล้ว เรียกหาลูกลูกมากินอาหารทางนี้นี่ อืม เก็บบรรยากาศช่วงเย็นเนาะมาฝากเพื่อน เอฟ ซี ตอนเย็นๆเนาะดูลูกวัวกินอาหารเพื่อนกินรำเนาะ ลูกวัวสองตัวสองพี่น้อง กินอาหารตรงนี้เนาะ